ผมไม่เชื่อนะว่า โรงเรียนเล็กๆจะสอนให้เด็กอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ ผม เชื่ออยู่2อย่างว่า ผมทำให้เด็กอ่านภาษาอังกฤษได้ แล้วเด็กก็สามารถทำได้ สวัสดีครับ ผมนายนิธิกานต์ พวงดอกไม้ครับ ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านวังทองครับ ปัจจุบันก็ ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยมาเป็นระยะเวลา 2 ปีแล้วครับ จุดเริ่มต้นของกระบวนการทั้งหมดนะครับ มันก็เริ่มมาตั้งแต่ วันแรกที่ได้เข้ามาทำงานที่นี่ครับ เด็กๆที่นี่เขาค่อนข้างน่ารัก แล้วก็ เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ในตัวเรา แล้วก็ค่อนข้างที่จะเปิดให้เราเนี่ยได้เรียนรู้เขา ผมเข้ามาบรรจุอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 2513 ครับ แล้วก็ เป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง ก่อนที่จะปิดภาคเรียนที่ 1 ซึ่งผมก็มีเวลาทำความรู้จักกับ ชุดความรู้เดิมของเขาเนี่ยไม่มากนักเลย แล้วก็ได้สัมผัสกับพวกเขาแล้วรู้สึกเลยว่า เด็กที่นี่เขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก นี่คือปัญหาที่ผมจะต้องรับมือปัญหาแรก ช่วงนั้นผมกลับมาเริ่มทบทวนตัวเองในทุกๆวันเลยว่าผมจะ เริ่มจากอะไร จะเริ่มนับหนึ่งจากอะไร แล้วก็ จะหาวิธีไหนดีที่จะทำให้เขาอ่านออกเขียนได้ จะสอนเขาตามมาตรฐานตัวชี้วัดแบบไหน มันเป็นความกดดันกดดันทั้งตัวเองแล้วก็กดดันทั้งนักเรียนนะครับ จนสุดท้ายผมกลับมาเตือนตัวเองว่า ใจเย็นๆ ทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไป การเรียนรู้มันต้องใช้เวลา ทิ้งความคาดหวังไว้ข้างหน้าเลย แล้วก็กลับมานั่งคิดทีละขั้นตอน จะเริ่มยังไงไม่สำคัญเท่าจะเริ่มเมื่อไหร่ ผมตัดสินใจว่าเอาละ ทุกๆพื้นฐานของการเรียนรู้แล้วก็ การต่อยอดเนี่ย มันเริ่มต้นมาจากการอ่านเพราะฉะนั้นผมต้องสอนให้เขาอ่านให้ได้ก่อน อ่านให้ออก แล้วก่อนที่จะอ่านออกต้อง รู้ก่อนว่าตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยเสียงเป็นยังไงหมายความว่าเราต้องมาปรับพื้นฐานใหม่หมดเลยครับ อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มีเวลาคิดมากครับเพราะฉะนั้นวันรุ่งขึ้นผมเริ่มเลย คาบแรกของผมเริ่มด้วยการเล่าความสำคัญของภาษาอังกฤษ ผมเล่าเหมือนนิทานเรื่องหนึ่งให้เขาเห็นว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญยังไงทำไมเราถึงต้องเรียนภาษาอังกฤษ เล่าเสร็จผมหยิบปากกาขึ้นมาหนึ่งแท่ง เขียนไปบนกระดานว่า A to C เป็นการเขียนอักษรภาษาอังกฤษทั่วไป เขียนครบทุกตัว เขียนเสร็จ เด็กบางคนยังขำนะว่าครูเขียนอะไรครูจะสอน A B C ผมเหรอ ผมเขียนเสร็จผมก็ให้เขาท่อง ตอนนั้นผมประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผมก็ให้เขาท่อง ซึ่งป.4 ก็ท่องได้อยู่แล้ว พอให้เขาท่องเสร็จ ผมก็ถามว่าเขารู้จักตัวอักษรพวกนี้ไหม เขาบอกเขารู้จักอยู่แล้ว รู้จักแน่นอน ผมก็ถามว่าแล้วรู้ไหมว่าแต่ละตัวเนี่ยเสียงของมันเป็นยังไง ผมเพิ่งได้ยินความเงียบที่สุดของห้องนั้น หลังจากที่ผมถามคำนั้นจบ เด็กๆไม่มีความรู้เรื่องพื้นฐานการอ่านภาษาอังกฤษ การอ่านออกเสียงแบบ phonics เลย ผมยื่นคำว่า phonics ให้เขามันเป็นคำใหม่ มันเป็นคำที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเรียน phonics ไปสู่การอ่านภาษาอังกฤษครับ B B C K D D พวกนี้ครับเขาเรียกว่า phonics ทันทีที่ผมสอน phonics ผมออกเสียงแต่ละตัวอักษรเนี่ยผมรับรู้ได้เลยว่าบรรยากาศในห้องเนี่ยมันเงียบมาก โชคดีที่พวกเขาเปิดใจรับ ช่วงแรกๆมันมีสะดุดครับมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขา ผมก็พยายามสอน พยายามค่อยๆป้อนให้เขาทีละนิด มันเป็นสิ่งใหม่ แล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเรียนมาก่อน เพราะฉะนั้นผมต้องทิ้งความคาดหวังเอาไว้เลย เวลาผ่านไปจนกระทั่งพวกเขาเริ่มจะท่องได้ เริ่มจะออกเสียง phonics แต่ละตัวได้ ก็ใช้เวลาพักใหญ่เลยครับในการเริ่ม จริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคการออกเสียงที่ต้องเรียนตั้งแต่ประถมต้น แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่เคยเรียนมาก่อน แต่เนื้อหามันไม่ได้ยาก เพราะฉะนั้นเขาสามารถไปได้ แล้วก็ผมก็สอนไปเรื่อยๆ จนกำลังจะท่องได้ประมาณ 80-90% ช่วงนั้นโควิดระบาดรอบ2โรงเรียนก็ต้องหยุดเรียนแบบ on-site แล้วก็เปิดการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand 100% ซึ่งการอ่านออกเสียงแบบ phonics มันเป็นอะไรที่ต้องฝึกฝน มันต้องปฏิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ของเราแทบจะหยุดหมุนเลย
L M N O P Q R S T U V
ผมพยายามที่จะสร้างใบความรู้สร้าง
W X.
ใบงาน หาวิธีการต่างๆเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ฝึกฝนได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งเวลาที่เขาอยู่ที่บ้านแต่สุดท้ายมัน ไม่ได้สำเร็จตามที่ตั้งใจครับ ท้อเลยครับ ท้อมากตอนนั้นท้อมากได้แต่ภาวนาว่า อยากให้สถานการณ์ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอยากให้เขาได้เรียน ผมอาจจะทิ้งความคาดหวังไปแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรขนาดนี้ก็ได้แต่เพียงแต่ว่า ทุกๆการปล่อยวางของครูเนี่ยมันคือเขากำลังสูญเสียโอกาส ในการเรียนรู้ของเขาไป เวลาผ่านไปจนกระทั่ง ภาคเรียนที่1ปีการศึกษา 2565 เทอมนี้ได้เรียนแบบเต็มๆเปิดเรียนแบบ onsite 100% แล้วผมตั้งใจไว้แล้วว่าเด็กๆจะต้องได้เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็สามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ได้ภายใน1เทอม ผมตั้งกำแพงนี้ขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่า ผมต้องทำให้ได้
L I R R P รีบ เธออเธอ หก N เอเนต วเอ
อาจจะเพราะว่าความบ้าระห่ำเกินไปในช่วงที่ปิดเทอมปิดภาคเรียนมานานแล้วมันอัดอั้นนะครับ
เว เออแปะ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 
แต่ว่านั่นมันเป็นการบ้าระห่ำที่ดีมากผมรู้สึกว่ามันเป็นเชื้อเพลิงที่ดีมากในการที่จะเริ่ม สอนภาษาอังกฤษอย่างที่ผมตั้งใจ ค่อนข้างหนักครับตอนนั้นช่วงแรกเป๋เลยผมประจำชั้นประถมศึกษาปีที่4แล้วก็มีวิชาคาบสอนภาษาอังกฤษเนี่ยป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ตอนนั้นคิดแค่ว่าขอแค่ให้ได้เรียนแบบ onsite ไปเรื่อยๆ สอนการอ่านออกเสียง phonics ออกเสียงแต่ละตัวอักษรเอาให้แม่นเลยจำให้มันแม่นเลยนะครับแล้วก็ค่อยมาลงรายละเอียด ว่าแต่ละตัวสระเนี่ยออกเสียงแบบไหนแต่ละตัวสระก็จะมีเสียงที่มันแตกต่างกันออกไปมีกี่เสียงมีรหัสในการจำอะไรบ้างแล้วก็ค่อยๆลง
Round your lips like this.
ทีละนิดทีละนิด
And then have the sound come up.
แต่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะโตแล้วก็ พัฒนาการไปไวเรียนรู้ไปไวกว่าน้องๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วนะครับ ผมก็มากางตารางสอนดูแล้วเห็นแล้วว่า ตารางสอนชั้นป.6 เนี่ยมันมี3คาบต่อสัปดาห์ซึ่ง ไม่พอผมหยิบตารางสอนเนี่ยไปหาคุณครูวิชาการ บอกพี่ครับ ผมขอเพิ่มหน่อย ผมขอทุกวันเลยวันละ1ชั่วโมง พี่เขาถามว่าเอางั้นเหรอ ใช่ครับ เอาอย่างนั้นเลยผมไหว เพราะฉะนั้นความรู้เขาจำเป็นที่ต้องมีทุนเดิมเพื่อเอาไปต่อยอด ผมไม่ละเลยตรงนี้แล้วก็ ลงมือเลยหนักแค่ไหนมา ตอนนั้นผมได้รับหน้าที่ทั้งครูพัสดุจัดซื้อจัดจ้างทำเอกสารเบิกจ่าย ฝ่ายอาคารสถานที่ ประชาสัมพันธ์ดูแลระเบียบวินัย หลายๆหน้าที่รวมกันเลยแต่ว่า ไหว มันเป็นโอกาส ผมต้องคว้าไว้แล้วก็ต้องทำมัน จนท้ายที่สุดเนี่ยผมพาเขามาอยู่ในจุดที่เขาสามารถอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษได้ อย่างน้อย 150 คำ มองจากข้างนอกมันเหมือนว่ามันน้อยนะครับ แต่ว่าผมเป็นครูผู้สอนเนี่ยผมรู้สึกเลยว่า มันคือความภาคภูมิใจของทั้งตัวผมและตัวเด็ก เขาได้อ่านภาษาอังกฤษ เขาออกเสียงภาษาอังกฤษได้ เขาออกเสียงคำศัพท์ได้ ถึงแม้จะเป็นคำศัพท์ง่ายๆ แต่เขาไม่เคยอ่านออกเสียงได้มาก่อน แล้วเขาอ่านออกเสียงได้ เขารู้สึกว่าเขาอยากอ่าน เขาอยากเรียน เขาอยากจะแข่งกับตัวเอง แล้วมันก็เป็นการเปลี่ยนทัศนคติของเขาว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากนะ เพราะงั้นมากกว่าการต่อยอดก็คือ เขามีเจตคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษมากขึ้น นั่นมันทำให้ครูภาษาอังกฤษอย่างผมเนี่ยที่ได้เข้ามาสอนโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยที่ถอดใจไปแล้วครึ่งหนึ่งเหมือนได้กลับมาฟื้นฟูตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้จุดไฟให้ตัวเองครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยเราทำได้ ขนาดโรงเรียนบริบทชุมชนมันไม่ได้มีผลนะมันอยู่ที่ความตั้งใจของเราเด็กๆเขาพร้อมเรียนรู้อยู่แล้วครูเนี่ยพร้อมสอนหรือเปล่าหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาผมรู้แล้วว่าความสำคัญของการเป็นครูคืออะไรผมมาโรงเรียนทำไมผมจะสอนเขาไปเพื่ออะไรแล้วเหนื่อยสอนพวกเขาไปทำไมและทั้งหมดนี้ผมก็เก็บเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นการให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่าผมจะทำแบบนี้จะทำให้มันดีขึ้นแล้วก็จะทำแบบนี้ตลอดไป